นะครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่าขาเลาะมื้อนี้เลาะมาเฮาเลาะมาหยังนี่
ไร่ชาฉุยฟงค่ะ
ฮะ
ไร่ชาฉุยฟงค่ะ
ไร่ชาสวยฟง นะครับ นี่เป็นหน่วยงาน ของเบโดพาชุมชนมา ศึกษาดูงานนะครับ วันนี้ไม่รู้ว่าจะพาชุมชนไปกี่ ที่ครับ
40ค่ะ
ฮะ
มา 40 ชุมชนค่ะ
มา 40 ชุมชนเนาะ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าจะไปสัมภาษณ์ว่า ตอนนี้ มาจากชุมชนเดี๋ยวจะไปสัมภาษณ์เบื้องต้นครับ ครับ ครับขอบคุณนะเดี๋ยวจะพา ไป ตอนนี้พักเที่ยง กำลังกินข้าวครับ ครับแต่ละชุมชนนะครับ
ชุมชนมุสลิมค่ะ
อันนี้ชุมชนมาจากไหนครับ
กระบี่พังงาและก็สงขลา
มาจากปังง้อ อ๋อครับ ครับ
ได้เม็ดได้เม็ด
ไก่เม็ด อ๋อครับโอ้ นี่มาเยอะครับหลายชุมชน เดี๋ยวจักหน่อยจะไปสัมผัสเบิ่งอีกจัก ชมวิวไปกำลัง บรรยากาศดีครับ ที่ไร่ชา อ๋ออนุญาตครับตอนนี้ชุมชนเรามาจากไหนครับ
กาญจนบุรี
มาจากกาญจนบุรีเนาะ อ๋อครับมาจากกาญจนบุรีโอ้มีแต่คนสวยๆงามๆนี่มาศึกษาดูงานของกลุ่ม งานของเบโดครับ มาชมวิว โอ้โหโต๊ะนี่ก็มีแต่ผู้บ่าวอันนี้ขออนุญาตครับชุมชนเรามาจากไหนครับ ชุมชนเรามาจากไหนครับ ลำพูน โอ้ลำพูนก็มาครับ มาเยอะครับตอนนี้ กำลัง
เจ้าค่ะระวังน้องเปิดจากมุกดาหารค่ะ
อ๋อนี่มาจากมุกดาหารครับ โอ้มา
อร่อยมากค่ะปลาลิ้วปลาลิ้ว
มาหลายชุมชนครับ กำลังรับประทานอาหารอยู่ ชมวิวโอ้บรรยากาศสวยงามครับ ครับขออนุญาตครับชุมชนเรามาจากไหนเนาะเนี่ย
มาจากจังหวัดตรังค่ะ เป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพบ่อน้ำร้อนตันตันค่ะ วันนี้มาเที่ยวมาดูงานที่เชียงราย แล้วก็มากับ พี่เกษม นนจันทร์แล้วก็พี่บุ๋ม
ปราจีนบุรีค่ะ
แล้วก็อุทัยธานี
อ๋อสุดยอดกลุ่มเดิมๆนะครับ นี่ครับ
มันต้องสุดยอดอยู่แล้วพ่อก็คือยอดชา
กินยอดชา
มันสุดยอดอยู่แล้วอันนี้
นี่คืออะไรครับ
ยอดชาค่ะ
ยอดชา
ค่ะ
โอ้ อันนี้ยอดชา
ยอดชาค่ะ
สุดยอดเลย
อาหารมันนี่อร่อยหมด ตอนนี้มาอยู่เชียงใหม่ก็ต้องกิน ยอดชา
ยอดชา
ได้เข้าบรรยากาศ
ได้เข้าบรรยากาศเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดครับคุณปูครับ โอ้มาเป็นนางเอกทุกงานเลยครับ ขอบคุณครับ
ทุกงานน่ะยังหาพระเอกไม่เจอเลยวันนี้จะได้เจอหรือเปล่า
ดูบรรยากาศสวยงามครับ ครับ
โครงการกับโครงการเมโดมาจากสุวะจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็มีความสุขมากที่ได้มาดูงานการแปรรูปชา แล้วก็ผลิตภัณฑ์น้ำดอยคำที่ดอยคำ
ครับอ๋ออันนี้ก็ชุมชนมาจากสุราษฎร์สุราษฎร์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับก็มาหลายชุมชนครับอันนี้ชุมชนเรามาจากไหนเนาะนะครับ
อุตรดิตถ์ค่ะ
ฮะ
อุตรดิตถ์ค่ะ
มาจากสุทรทิศ <laughs> เออเนี่ยครับก็มา <coughs> เป็นชุมชนสามัคคีครับ อันนี้ก็ได้เข้ามาศึกษาดูงานหลาย ๆ ชุมชนครับ ตอนนี้กำลังรับประทานอาหารนะครับเลี้ยงเขาเลี้ยงน้ำกันอยู่ครับ อันนี้มาจากชุมชนเลยเนาะครับ
ชุมชนโคราชครับ ชุมพวงครับ
ของชุมพวง
ชุมชนตลาดไส้
ครับ
ลำ
ครับอันนี้ก็มาหลายชุมชนด้วยกันครับครับ
ที่ใส่ละครับ
เลย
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 มาแห้ว
ของชุมชนน้องมาจากไสก่อนครับ
ตอนนี้จากบันบัวครับอำเภอเมืองบันบัวบุรีรัมย์คือาน
บุรีรัมย์เนาะโอ้อันนี้เป็น
บุรีรัมย์แห้ว
ครับ อันนี้ก็เป็นแต่ละชุมชนมารับประทานอาหารกินข้าวกินน้ำด้วยความสามัคคีกันครับ
ความสามัคคี
เอาครับ เดี๋ยวจังหน่อยจังค่อยไปกินข้าวกินน้ำเดี๋ยวจังไปเซลฟี่กันครับนะครับ อันนี้ชุมชนเอามาจากไสครับ
มาจากช้างเชียงใหม่ค่ะ
จากช้างเชียงใหม่อ๋อครับอันนี้ก็มาหลายชุมชนคือกันครับ มากินข้าวดูกับบรรยากาศที่สวยงามครับวันนี้เป็นหัวกลุ่มงานครับพาชุมชนมารับประทานอาหารหรือกินข้าวแมนบ่ครับ
ครับ
พาชุมชนมากินข้าวบ่ครับ
ครับวันนี้พาชุมชนมากินข้าวที่ไร่ฉุยฟงนะครับ
ครับ นี่คือหัวหน้ากลุ่มงานครับ ของเบโดเบอร์นะครับนี่นะครับอ้าว อันนี้ชุมชนนี่มาจากไสครับ
จากกาฬสินธุ์ค่ะ ชุมชนสำราญค่ะ ไปดูพามาเบิ่งงาน การศึกษาดูงาน
อ๋อ อันนี้มาจาก
ชุมชนสำราญ
ชุมชนสำราญจากกาฬสินธุ์ กลุ่มงานที่
แวะไปเบิ่งอันโรงงานดอยคำมาแล้ว โรงงานหลวงดอยคำ
ครับ
แล้วตอนนี้แวะมากินข้าวอยู่ไร่ชา ไร่ชาฉุนฟง ไร่ชาฉุนฟง
พักกินข้าว
พักกินข้าว
อ๋อ มาตอนนี้พวกหน่วยงานพามาแวะกินข้าวครับ เดี๋ยวสิพาเลาะเบิ่งไปเรื่อยๆ ครับ เดี๋ยวชมบรรยากาศนิดนึงครับ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็จะย่างท่องเที่ยวกัน หลายๆ ชุมชนกำลังเซลฟี่กันครับ เห็นบรรยากาศได้ดีก็พากันเซลฟี่กันจักหน่อย กินข้าวกินน้ำแล้วนะครับ เดี๋ยวจั่งสิไปศึกษาดูงานต่อ
รูปนะครับ รูป
เซลฟี่ที่สำคัญ อันนี้คัดไซส์ค่ะ อันนี้คัดไซส์ค่ะ
ก็มีสระน้ำ
มายืนเก๋ๆ แล้ว
บางคนก็มาเซลฟี่กัน
นี่
เออ นี่จากไหนเนาะนี่
นี่ นี่
เออ สุดยอด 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 มาดูปลา คนก็มาท่องเที่ยวกันหลายครับ
คน คน อันนี้ยืนอันนี้ อันนั้นมาตรงนั้น ตรงนั้น
ครับ มื้อนี้บ่าวเฒ่าขาเลาะ เลาะมาเที่ยวไร่ชาฉุยฟง <laughs> นะครับ มันคงตกอยู่ภาคเหนือแล้วครับ เลาะ เดี๋ยวจะพาเบิ่งบรรยากาศของไร่ชาฉุยฟงครับ คนก็มาท่องเที่ยวกันเยอะ เป็นบรรยากาศที่สวยงามมาก ครับ นี่คือทีมงานครับ ทีมงานของเราครับมาท่องเที่ยวครับ เขามาจากไหนก่อน
บุรีรัมย์
ทีมงานของบุรีรัมย์ครับ มาท่องเที่ยวศึกษาดูงานของเบโดนะครับ เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งชมวิวครับ ครับ เราพาทีมงานชมวิวไป เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
เอาพี่ปู เย้ ไร่ชาฉันเอง
อันนี้ก็ทีมงานครับ โอ้
มาจากจังหวัดตรังครับพ่อ
โอเค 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 เดี๋ยวเราพาไปชมบรรยากาศกันครับ
ต้องจ้างควาญมาขี่มาเลี้ยงดู เวลามันตายก่อนก็จบ
นะครับ พี่ปูกำลังชมบรรยากาศที่สวยงาม เอ้ย สุดยอดเลย
ใช่ไหม
สุดยอดเลย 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 อันนี้เป็นบรรยากาศที่สวยงามครับของไร่ชาฉุยฟง
ฉุยฟง ฉุยฟง
ฉุยฟงบ่
ฉุยฟง
ฮะ
ฉุยฟง
ฉุย
ฉุยฟง
ไร่ชาฉุยฟง
นี่มันที่เดียวกันหมดเลยหรือเปล่า หรือว่าคนละที่กัน
นี่คือบรรยากาศภูเขาครับ ไร่ชานะครับ ชมบรรยากาศนิดนึงครับ ครับ สำหรับคลิปนี้เบิ่งไว้ส่ำนี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะพาท่องเที่ยวไปเรื่อยๆ ครับ